ว โอ้อย่าหันได้ไหมจะดูกันหนัง
อ่าอ่า
แต่ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง เลี้ยงแกะไม่ไกลจากหมู่บ้าน จึงพูดว่าจะหาเรื่องหลอกชาวบ้าน จึงพูดว่าม้าป่ามาม้าป่ามากินแกะ แบ๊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 ช่วยลุงแกะฉันที ชาวบ้านก็ตามอาวุธรีบวิ่งไปช่วยทันที พอไปถึงก็ไม่เจอหมาป่าสักตัว จึงรู้ว่าโดนเด็กเลี้ยงแกะหลอก สนุกจริงๆ สนุกจริงๆ ชาวบ้านวิ่งมาช่วยเรา ชาวบ้านจำภูเขา โดนเราหลอกง่ายจริง วันต่อมาเด็กเลี้ยงแกะก็หลอกชาวบ้านอีกเหมือนเดิมหมาป่ามาหมาป่ามากินแกะ แบ๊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 ช่วยลุงแกะฉันที ชาวบ้านก็ตามอาวุธรีบวิ่งไปช่วยทันที พอไปถึงก็ไม่เจอหมาป่าสักตัว จึงดูว่าโดนเด็กเลี้ยงแกะหลอก สนุกจริงๆ สนุกจริงๆ ชาวบ้านวิ่งมาช่วยเรา ชาวบ้านจำหมูเขาโดนเราหลอกได้ไง วันต่อมามีหมาป่า ได้เข้ามา แกะจริงๆแล้ว ก็ไม่มีใคร วิ่งมาช่วย เด็กเลี้ยงแกะ หมาป่าจึงจับลูกแกะกินอย่างสบายใจ ฮะ
เรื่องนี้จบหรือยังลูก
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโดนเด็กเลี้ยงแกะหลอก อย่าเอาเรื่องเด็กเลี้ยงแกะคะ
ตบมือหน่อย